จ่าซิมเรามาปิกนิกบ่
บ้านหนองสารที่ เป็นสนามเขาเพิ่งปูหญ้าใหม่
ใช่ใช่
เอ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
ลาดยางตลอดทางเลยเออพอเลยตรงนั้นก็ตรงมา
อุ้ยทำไมมีมอเตอร์คอร์สด้วย
ถึงตรงนั้นก็โทรหาผมอีกที
อู้อู้อู้
ไอ้รถเขาอ่ะขนรถรถเราขนเกียร์
ว่าเรามาสนามครับ
มาเอาไอ้ตรงกระติกลงมา
ว้าพี่สวัสดีครับ ว้าเอาเอามาคันไหนมานี่บ่
ครับ
แรงไหมเนี่ย โอ้ไปแล้วไปแล้ว อันนี้สนามก็เสร็จเรียบร้อยครับ อู้อู้ อู้ อื้อ
เอาขี่ให้เละไปก่อนเดี๋ยวเอารถไถปรับให้ จะได้ขี่เย็นตอนเย็นมันๆก็
อะไร โอ้ แรงเหรอวะ แรงเหรอวะ ว่าแรงเกิน มาเต็มเลยวะ นี่มาแต่ไหนครับเนี่ย โอ้มาแต่สังขะเลยเหรอว่ามาไกลแถวะไอ้มันรัก <laughs> นี่รถพี่เหรอ รถพี่คันนู้นเหรอโอ้ มาจากสังขะเลย
เรามาทำอะไร สายบันเทิงมาทำอะไรวะสายบันเทิงเนี่ย
มาเต็มเลยครับ
เปลี่ยนที่กินเหล้าใช่ไหม เปลี่ยนที่กินเหล้าเปลี่ยนที่กินเหล้า
กินเหล้าครับ
จ่าเสไม่เอารถมาวะ หวา
โอ้นี่เห็นไหมนี่
โอ้
ของเนี่ย
อ๋อเราจะมาย่างกันใช่ไหม
ใช
ไอ้ยะ
่
หวา เดี๋ยวต้องปิ้งย่างกันโอ้พาวัยรุ่นมาด้วย สวัสดีครับวัยรุ่น
สวัสดีครับ
หล่อเป็นพนักงานปิ้งย่างดีเลยวะ ฮะจ่าเสม อันนี้เรามาปิ้งย่างเลยใช่ไหมนี่ หวา เราปิ้งย่างอย่างเดียว นู่นพี่แม็กก็ ทำสนามอยู่ สนามมันเละ โอ้ โอ้ โอ้โห นี่ก็กำลังซ้อมกำลังซ้อมอันนี้เปิดให้ซ้อม เออ เกรงเลยวะ ต้องทำความเรียบร้อยก่อนก่อนจะซ้อม จะเซียนเหมือนกันนะเนี่ย เซียนคันเร่งเซียนคันเร่ง ว้าระวังรถไถด้วยลูกพี่ อู้ <laughs> เดี๋ยวให้พี่แม็กทำทำสนามก่อน